ไปสวัสดีเด้อพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางจ้าพี่น้อง ดียินดีต้อนรับสู่ช่องเจสซีริโอช่องใหม่เด้อพี่น้อง
เด้อ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงบ้าน แม่เลยพี่น้อง แบบซื้อของในตลาด ซื้อแล้วกินไปฝากก็ได้แต่หน่อไม้ ได้หน่อไม้จ้า เห็ดมันบ่มีช่วงนี้มันบ่ออก มาสิฮอดกับละสองสามชั่วโมงพี่น้องเลย บรรยากาศ ข้างทาง นะครับ เมฆหลายแต่ว่า เสียวเด้เนาะ เสียวเด้ เบาๆนะลูกพี่ เอาไปเลยจ้า รถบ่ค่อยหลายปานใด วันนี้วันอังคาร ขับรถชมวิว มื้อนี้บ่ได้ออกแต่เช้าพี่น้องแต่ก็เลยออกแต่เช้าเพราะว่าอยากมาแวะตลาด ก็เลยออกมาสวยๆค่ะเรียนตลาดบ่เปิด บ้าน สองสองทางเขาเจ้ากำลังดำนานะ บางทีเขาเจ้าฝนก็สิตกดีนะ มีน้ำมีในอะบ้านเขาเจ้า นั่งจนปวดดากพี่น้องเอ้ยฮอด เซบังเฮียง วัดเซบังเฮียงไปแวะกินข้าวอยู่ไส เซนวนบ่ ไปร้านอาหารบ่ ข้าวอันนี้คือวัดเซบังเฮียง ยังบ่ทันได้เบิ่งเลยค่ะยังบ่ทันได้ถอดเบิ่งเลย คันบ่ฮอดหน้าดูยังสิบ่อยากเบิ่ง ยังอีกตั้งไกล ทางยังอีกยาวไกล
วัดพระบาทนะ
ฮอดอันวัดพระบาท ฮอด วัดพระบาทนั่น ข้าวแล้วนะ ใช้เวลากิน หิวข้าวพี่น้องเอ้ยแวะกินข้าวซะก่อน ไม่ใส่แว่น
ตาย
ไม่ใส่
บ้านอิหยังวะ
โอ้ยปวดโตโต ตอนนี้จักโมงแล้ว นั่งรถกับเงานอน
เก้าโมงสี่สิบ
นั่งรถกับเงานอนงอก งอก
ขนาดบ่ได้ครับ
ลมพัดลมพัดตา
แวะกินข้าว โอ้ย ใส่หมวกกันน็อกก็ยังเปื้อน
หาหม่องจับบ่มี หาแง่เงา
ฝนสิรำบ่จักเดะ
อืม เครื่องละไป
ครึ่งแล้วเดะนี่มันฮอดบ้าน เอื้อยอันนี้บ้านหยัง นครศรี
นครศรี
เมืองหยังนครศรี
จะทำพ่วงอยู่
เออ
ละครเพลง
เออ แม่น
ละครเพลงโอ้ยนางหนา
สิฮอดแล้ว สิฮอดนาปงแล้ว กายครึ่งแล้วเดะ
ว้า
มันเลยนั่นมาแล้ว เลยเซนวนอิหยังมา
โอ้ยปวดขา
สิฮอดนาปงแล้ว
เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนพี่น้องคะรออาหารมาก่อน
มันย้อนแสงบ่
มา
คือ คือดำแท้เฮ้ย
โอ้ยซ้ำนี่แหละ พอเราอย่าห่างกินข้าวก็พี่น้องเอ้ยหิวข้าว ราบราบ มันเผ็ดหรอไม่กินได้หรอ
กินได้แล้ววะ มันเขาปลูกโซหน้าบ้าน แต่ว่ามันกินได้แล้ว
เที่ยวนี้หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยแวะกินข้าวข้างทาง อีกครึ่ง อีกครึ่งทาง
ลาบ
ย้ำคิดย้ำไม่เลิกนั่งรถแล้วเงานอน
แบบนี้เนาะ โอเค
เอาไว้เปิดก่อน
น่ะ เป็นน้ำ <laughs> คือมืดมืดมืด
ทำเนี่ยนะคนมาตกอ่ะ ขี่รถไกลมาเฮ็ดแต่บ่าวอาจ ทำหน้าง้อยง้อย
หน้าเจ้าหลายสิไปซอยอยู่ บ่ได้ซอยครึ่งหนึ่งก็สิซอยครึ่งหนึ่ง
ยัง ยังบ่ทันได้เทิงอยู่
อืม เจ้าบ่ต้องห่วงว่าสิบ่ไปซอยเด้อ
ให้เจ้าดำใจแล้วซะก่อนบ่
อืม ให้เป็ดเจ้าใหญ่ซะก่อน
แต่ว่าบ่ได้อยากไปซอยแล้วอยากจะไปกิน อืม เมื่อย กินข้าวกับเมื่อย บัดท้องแล้วประสาทแม่ได้แต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ยายเป็นอยากกินแกงหน่อไม้ เป็นคนแกงให้กินนะ เพราะฉันจะนอน ง่วง อืม เดี๋ยว ไปกินที่หรอ ไม่ได้พูดอะ
อืมบ่เคย เอาไปกินใส่
โห
อ๋อ
กินมันมาติดอ่ะ
ใส่ถุงมือเลือดต่อ
น้ำขวดบ่มีบ่มา
หือ
น้ำขวด น้ำละอาบนี้ อืมสุก
ซื้อแล้วก็แซ่บ
แซ่บแต่มันมันเหลือ อืมอืม เดี๋ยวเราตำอีกสักหน่อย มา ตำรวม
แล้วก็ต้ม
สุดท้าย
จานสุดท้ายแล้ว
สั่งสามอย่างพี่น้องเลย
อืมเป็นตาแซ่บอยู่ดอก อืม อืม
อืม
โอ้ยกล้องก็ได้จนหน้าดำ
หน้าดำเหรอ
ว่ามันย้อนแสงบ่ อืม อืม
โคกละเท่าไหร่เนี่ย ตำรวม โคกละจักพัน
ห้าสิบ
โคกละห้าหมื่น
ตำรวมตำรวมทะเลห้าสิบห้าหมื่นห้าหมื่นกีบ กะ
จานละห้าหมื่นพี่น้อง
จักบาท
บ่เท่าไหร่
แปด แปดสิบ เฮ้ย
เดาบ่ถูก
เศร้า เศร้าบาทกับสิบสาม เศร้าบาทกับสิบสามพัน สี่สิบบาท
<laughs> ต้องใช้เครื่องคิดเลขค่ะแต่สิมาใส่ไล่เป็นเงินบาท
สี่สิบบาทกะ เศร้าหก ก็ประมาณ เจ็ดสิบบาท ประมาณแปดสิบหั่นล่ะแปดสิบบาท อืมกินเบิดเปลือกมันเลยอืม
<laughs> กินเบิดเบิดก็ตุยๆอ่ะ
กับข้าวแซ่บอยู่เด้อ
มันกับมะมะ
หาหัวตัด แม่ตัดเจ้ามันจะอะไร
เอ้ยครับ ไปไป อืม
ตัวนี้พวกดีได้ฝังเลยเนาะ กลาย เอาไป สอบหนึ่ง ย่างสิลงเมื่อวันประหัสวันพฤหัสกับวันศุกร์นี่สิจะลกกะขายแม่บอยอะไรจะแล้วก็เอา นำไปนำมันบ่ทันยากเอาว่าสิลงมื้อนี้
<laughs> เพื่อฮอดเที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ย
ไปวานปุ๋ย
เดี๋ยวเรา กินข้าวแล้วก็เดินทางต่อเดี๋ยวจะรอติดตามตอนฮอดบ้านกันแล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ที่นี่ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า
สบายดี
มีสัญญา